ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีปีใหม่กันทุกๆคนนะคะ ปีใหม่ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างเอ่ยคะ เอฟ ซี คอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนแอดก็ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ งานยุ่งมากเลยค่ะ ช่วงนี้งานเยอะค่ะ เลยได้มาลงคลิปให้ เอฟ ซี ช้าเลยค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ งวดใหม่นี้นะคะ ก็มีลุ้นชุดสามตัวนะคะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ ก่อนไปรับชมข้อมูลใหม่ก็ ฟังคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องจะทำเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ ค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ งั้นเราไปรับชมข้อมูลใหม่กันได้เลยค่ะ ค่ะ สำหรับข้อมูลเก่านะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ค่ะ เลข เจ็ดนะคะ ตัวเด่นตัวสรุปของแอดนะคะ ก็ เข้าเลขเจ็ดหลักร้อยนะคะ แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ก็มาล่างนะคะ หนึ่งหกค่ะ มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ตัวเด่นของแอดงวดนี้ค่ะ แล้วก็ข้อมูลปกการกุศลนะคะ ก็เข้าก็เด่นหนึ่งคนเนาะ เลขหนึ่งก็มาล่าง ก็มีคนทั้งหมดหกคนนะคะ เลขหกก็มาจริงๆค่ะ มาบนมาล่างเลยค่ะ งวดนี้ ค่ะ แล้วก็สองกรอบนี้นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ มาเลข อ่า ศูนย์นะคะ เลขศูนย์ เลขศูนย์มาบนค่ะ แล้วก็เลขหนึ่งก็มาล่างนะคะ มาสองตัวค่ะ งวดนี้นะคะ กรอบสองกรอบนี้ก็ไม่พลาดอีกเช่นเคยค่ะ สายวิ่งสายรูดก็ได้เฮกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นสลากของงวดใหม่นะคะ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ปีมะเมียนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ มีม้าสองตัวนะคะ ลักษณะมีม้าสองตัวค่ะ กล่องนะคะ ก็มีสองกล่องค่ะ ก็ ตีเป็นเลขเก้าก็ได้นะคะ ม้าก็ตีเป็นเลขสี่ก็ได้ค่ะ เพราะมีสี่ขาเนาะ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ เพราะว่าเป็น ปี สิบสองนักษัตริย์นะคะ ของไทยนะคะ เป็นปีที่เจ็ดนะคะ ของรอบปีค่ะ สัญลักษณ์ก็ปีม้าค่ะ ค่ะ แล้วก็สังเกตดูเหมือนจะมีดอกไม้นะคะ รูปดอกไม้อยู่ ห้าดอกนะคะ แอดนับได้น่าจะห้าดอกนะคะ สังเกตม้าสองตัวกล่องสองกล่องนะคะ เลขจะมาเบิ้ลมาหามหรือเปล่าคะงวดนี้ไม่แน่ค่ะทุกคน มีลุ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ ตรงหัวม้า แล้วก็ลักษณะขานะคะ ขีดลงก็เหมือนจะ เป็นเลขห้าได้นะคะ จุดนี้ยกขาหนึ่งข้างเนาะ ขาหน้าด้วย เอ้เลขจะมาหน้าข้างหน้าหรือเปล่าเลขห้า ค่ะ แล้วก็จุดนี้นะคะ ตรงคอหัวม้านะคะ เหมือนจะเป็นแอดเห็น เลขเจ็ดเลขสองแล้วก็เลขเจ็ด เลขจะมาเบิ้ลมาหามหรือเปล่าคะงวดนี้ ก็สวยอยู่เนาะเลข แล้วก็ตรงหัวนะคะ แอดเห็นมันจะเป็นเลขห้านะคะ คล้ายๆเลขห้าค่ะ ก็ชัดอยู่นะคะ จุดนี้ค่ะ เลขห้าจะมาไหมงวดนี้ แล้วก็สองกรอบนี้นะคะ อาจจะมาหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้ค่ะ สายวิ่งสายรูดก็จับตาดูสองกรอบนี้อีกเช่นเคยนะคะ กรอบแรกค่ะ ศูนย์สามศูนย์หนึ่ง ค่ะ กรอบที่สองค่ะ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ มาได้ทุกงวดจริงๆค่ะ สองกรอบนี้เนาะ ค่ะ ต่อไปเป็นปกการกุศลค่ะ ปกการกุศลงวดนี้ โอ้โห เด่นรูปโลกมาเลยค่ะ ตั้ง โชว์นะคะ โลกเลขศูนย์ เลขศูนย์จะมาไหมงวดนี้ มีลุ้นค่ะ เลขศูนย์ เพราะโชว์รูปโลกมากเลยค่ะ หนังสือนะคะก็ มีสี่เล่มนะคะ เครื่องบินก็ตีเป็นเลขห้าค่ะ มีคนทั้งหมดนะคะ หกคนค่ะ นักเรียนใส่เสื้อขาวนะคะ มีห้าคนค่ะ ส่วนสีกรมน่าจะสีกรมนะคะ มีหนึ่งคนค่ะ หนังสือนะคะ สังเกต ลักษณะรูปหนังสือนะคะ จะมีสามเล่มที่หันไปด้านเดียวกันนะคะ และก็อีกหนึ่งเล่มจะไม่เหมือนกันนะคะ หันไปอีกด้านค่ะ ก็ เลข สามนะคะ ก็เด่นอยู่เนาะ แล้วก็คนมีรูปคนที่อยู่ด้านหลังสามคน แล้วก็คนที่ยืนเรียงอยู่ด้านหน้าก็สามคนค่ะ ไม่แน่ค่ะ งวดนี้อาจจะเป็นเบิ้ลหรือเป็นหามนะคะ ค่ะ แล้วก็ที่เด่นๆนะคะ ก็คนหนึ่งคนที่ใส่เสื้อสีกรมนะคะ หนังสือหนึ่งเล่มนะคะ ก็ จะไม่เหมือนกันนะคะ หันไปคนละข้างนะคะ อีกสามเล่มก็หันไปอีกข้างเดียวกันนะคะ เลขไม่แน่ค่ะ งวดนี้อาจจะเบิ้ลจะหามนะคะ หนึ่งสามหนึ่งได้นะคะ ก็สวยอยู่เนาะ ค่ะ เรามาเปรียบเทียบ อ่าฉลากการกุศลกันนะคะ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะหกแปดค่ะ เลขออกแปดห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์นะคะ แล้วก็งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็แปดเก้าแปด แล้วก็แปดเจ็ดนะคะ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมค่ะ เก้าเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะคะ รู้สึกว่าแต่ละงวด มีคนที่พะสะพายกระเป๋าเป้นะคะ เป้แอดก็กระเป๋าเป้แอดก็ตีเป็นเลขแปดเนาะ เลขแปดก็มาทุกงวดเลยค่ะ แต่ละภาพก็มีคนสะพายกระเป๋าเป้กัน ทุกภาพนะคะ ค่ะสังเกตงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ คนสะพายกระเป๋าเป้หนึ่งคนค่ะ เลขแปดก็มาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็งวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะคะ คนสะพายกระเป๋าเป้ก็มีหนึ่งคนค่ะ เลขแปดก็มาหนึ่งตัวค่ะ ค่ะ ส่วนงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ ก็มีคนสะพายกระเป๋าเป้สองคนค่ะ แต่เลขแปดมาตั้งสามตัวนะคะ มาบนมาล่างเลยค่ะ คนยืนสลับกันนะคะ ที่สะพายกระเป๋าเป้ค่ะ เลขก็มาเลขหามเนาะ ส่วนงวดใหม่นี้นะคะ ก็มีลุ้นเลขหามเหมือนกันค่ะ เพราะมีคนสะพายกระเป๋าเป้สองคนเนาะ เลขแปดจะมาสองตัวหรือสามตัวหรือเปล่าเนาะ งวดนี้เนาะ มีลุ้นค่ะ ค่ะ สังเกตดูงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ เลขที่ออกแปดเก้าแปดนะคะ แล้วก็งวดใหม่เหมือนกันค่ะ จะมีลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ สามคนยืนอยู่ด้านหน้านะคะ เป็น สองคนที่ใส่ ที่ พายกระเป๋าเป้นะคะ เลขก็ออกเป็น เลขหามนะคะ ไม่แน่ค่ะงวดนี้นะคะ อาจจะเป็นเลขหามก็ได้ค่ะ เพราะลักษณะ สะพายกระเป๋าเป้เว้นระยะห่างกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวสรุป ชุดตัวเด่นของแอดงวดนี้นะคะ ตัวแรกแอดให้เป็นเลขศูนย์ค่ะ แล้วก็เลขแปดนะคะ ส่วนตัวรองนะคะ แอดให้เป็นเลขสี่ค่ะ ตัวที่เน้นสุดก็คือเลขแปดนะคะ เพราะเด่นตรงที่กระเป๋าเป้เนาะ ค่ะ จับชุดสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ ศูนย์สี่ค่ะ ศูนย์ห้าค่ะ สองสี่ค่ะ เก้าสี่ค่ะ หกแปด แล้วก็ตัวที่เน้นสุดนะคะ แอดให้เป็นศูนย์แปดนะคะ เป็นชุดที่เน้นสุดนะคะ ชุดสองตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นชุดสามตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เก้าศูนย์สี่ค่ะ ห้าศูนย์ห้าค่ะ สองสองสี่ค่ะ เก้าเก้าสี่ค่ะ แปดหกแปด ค่ะ ค่ะ แล้วก็ชุดสามตัวนะคะ แอดให้เป็น แปดศูนย์แปด นะคะ งวดนี้เลขเบิ้ลเลขหามมีลุ้นมากเลยค่ะ งวดนี้ค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถูกผิดยังไงแอดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ไว้ด้วยนะคะ ค่ะ แอดก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังข้อมูลทุกๆคลิปเลยค่ะ ค่ะ ส่วนสูตรเลขดับที่แอดให้นะคะ แอดก็จะพยายามลงให้ครบทุกหลักนะคะ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะคะ ข้อมูลที่ให้ก็เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันก็แอดก็ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ ถูกหวยรับโชคกันทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ